พระราชทานกำเนิดโรงเรียนภ.ป.ร.ราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ซึ่งวันนี้เราจัดงานอันยิ่งใหญ่นะครับตั้งแต่ในช่วงบ่ายแล้วนะครับตั้งแต่พิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานนะครับ เราได้รับเกียรติจากท่านองคมนตรีนะครับมาเป็นประธานในพิธีให้กับเราในวันนี้นะครับ นอกจากหาเราเนาะ ท่านใดที่อยู่บริเวณถนนนะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงนะครับช่วยขยับหลบรถหน่อยนะครับ ใครนั่งมากับรถกระป๋องของโรงเรียนเรานั่นเองนะครับ นี่คือรถประวัติศาสตร์นะครับรถยนต์พระราชทานนะครับ ใครนั่งมากับรถยนต์เนาะ เรากำลังจะรอว่าใครจะเดินลงมาจากรถนะครับ บ้านหนึ่งเหรอครับ แล้วมีใครมากับรถอีกเนาะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงด้วยครับ